สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นเสาวรสกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้เสาวรสนะคะ อยู่ที่ สามถึงสี่ ผลค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะผ่าครึ่งแล้วก็เอาเนื้อออกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีผงวุ้นนะคะอยู่ที่ สอง ช้อนชา น้ำเปล่า สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำเปล่านะคะ ใส่ในหม้อของเราได้เลยค่ะ น้ำเปล่าเราใช้ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ผงวุ้นค่ะ สอง ช้อนชา ใส่ลงไปเลย จากนั้นค่ะเราก็จะพักวุ้นให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ส่วนเสาวรสนะคะ เราก็จะคว้านเอาเนื้อออกค่ะ แบบนี้นะคะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ ใครชอบเสาวรสเยอะนะคะ ก็สามารถใส่เสาวรสได้เยอะๆได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็นำวุ้นนะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เราจะต้มจนกว่าผงวุ้นไม่เป็นเม็ดทรายเลยค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ความหวานนะคะ เราก็สามารถปรับเพิ่มรสเองได้นะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ เราจะใช้เกลือป่นอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เมื่อเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วค่ะ จากนั้นปิดไฟได้เลย แล้วก็นำเสาวรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปใส่ภาชนะของเราได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะใช้เป็นถ้วยจีบแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ให้เต็มถ้วยของเราเลยนะคะ หรือเราจะใส่เป็นพิมพ์ต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้ก็พักให้วุ้นเซตตัวก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์เลยนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ กรีดลงไปตรงขอบของถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็เอาวุ้นออกมาได้เลยค่ะ หน้าตาวุ้นเสาวรสของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่จานแล้วก็นำไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ สูตรนี้นะคะ วุ้นของเราก็จะไม่แข็งมากจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นเสาวรสของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวแอดนะคะ ก็จะราดน้ำผึ้งลงไปค่ะ ให้มีรสชาติหวานฉ่ำของตัวน้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีความหอมตัวเสาวรสด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครไม่ชอบน้ำผึ้งก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆก็ลองมาทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ